จักขี่บ่จัก
ครับพี่น้องผมสวัสดีครับกับบ้ามีและชอยอีสานบ้านกูเอง โกเมียดอาจารย์บุญทีมงานกินดิบของเฮามาแล้วคันแบบนี้ต้องย่าวไปย่าวไปพี่น้องผม ดึกลงไป มันข้าวพี่น้องผม อืมดึกลงไปมันข้าว
ข้าวอยู่นี่ครับผมเจียธาตุครับธาตุขาว
อืมอ่าพี่น้องผม
ธาตุตัวบ่มีอาจารย์เพิ่นดีใจบ่มีสร้างครับผม
เฮามีบักเฟี้ยงกับเนาะอาจารย์เนาะเฮามีบักเฟี้ยงกับเฮามีบักเขียคืน
แม่ครับผม ครับ
เฮามีอ่าเครื่องในตับหมูอ่าตับหมูแล้วก็
เอาเครื่องในของหมู
หัวใจหมู เฮาขัดกินสุกมันเป็นพยาธิว่าซั่นอาจารย์บุญวาเนาะครับเนาะ
เขาว่าบ่ว่าบ่จักมันเคยกินตั้งแต่เท่าไง
เออขัดกินสุกขัดกินขัดกินสุกมันเป็นพยาธิว่าซั่นอาจารย์ว่า
บ่จักครับผม
เนาะครับเนาะ
เฮาแปลบ่ออก
เฮาสิจำกับแก้วนี่
เอ้าทำแก้วเนาะ
อืมเฮาจำแก้วนี่แล้วเฮาสิอ่าตุ้ยตัวนี้เราก็มาจำแก้วเพราะว่าสูตรสูตรนี้มันดีว่าซั่นพี่น้อง
ครับผม เอาเลือดบ่เจียว บ่ว่าดีครับผม
สูตรนี้มันดี จังไดกะฝากอาจารย์นะครับเด้อ
เว้าไปรอด บ่ว่า
จัดให้พี่น้องได้กินแซ่บๆไป
เอาทำตัว
ผู้ละเบรกละไดแล้วก็กินกับแก้มไป
มีความสุขเนาะ ครับผม
น้ำเดือดน้ำร้อนเฮาก็จังต้มอืมกินดิบมันพลอยพี่น้องผม กินดิบมันพลอย
ไว้เนาะนิ่ม
อืม
พลอยยำง่าย
ยอมง่าย
อืม
เจ็ดสิบปีหกสิบปี
ครับสวัสดีครับพี่น้องผม
ยำครับผม
บอกแล้ว อี พี ต่อไปมันสิเป็นตะยานไปเรื่อยเพราะว่า
บ่ว่าเลยครับผมบ่ว่าครับผมขอบคุณอะไรเอฟซีทุกคนส่วนที่ทุกคนดีใจเห็นสนุกสนุกมาก
อาจารย์ก่อน เอาจารย์
บ่ตายหรอก
ครับเฮากะสิต้มอยู่บ่บ่ต้มแต่ว่าเฮาก็สิจุไปนำพี่น้องคันจุดิบเบิดก่อนก็ถือว่าคันจุดิบเบิดก่อนก็ถือว่าบ่ต้องต้มพี่น้องก็กินดิบไปเรื่อยเพราะเฮา
เขาบอกเสือ เออแล้วถ้าห้องแล้วห้อง ขอให้ท่านเดือด ครับ บ่ยากครับผม
กินดิบมันพลอย กินดิบมันพลอย
บ่ พญาตั้งหัวดอกพญาตั้งเขาเว้า
อืม ต้ม
หมูหรอคนกินเลย
บามีเตรียมเคียงไว้แล้วพี่น้องเตรียมเคียงไว้แล้วไว้ถ้าต้มเด้อครับเด้อถ้าไฟลุกข้าวเดียวพี่น้องผม
ตัดไป
ในระหว่างนี้ในระหว่างนี้จุไปก่อนกูขอตับอีกแน่พูละตอนแน่
ครับ โอ้ยเอาบ่เอาโซ่บ่
เอาครับ
ครับบ้าบุญเนาะผู้หนึ่ง
นี่บอกหวดบักนาวแล้วพี่น้อง
ครับผม
เออนี่
นี่หวดบักเฟี้ยง
ข้องเสือครับผม
พูนพูนตับก็มี
อ้าวยิบ เอาเลยเตะก็ใส่อือ
ตอนนี้พี่น้อง
อ่อนซ้ออะไรผู้
อืม
บ่ว่าผู้ไปรถ
เอาแก้วอยากใส่แก้วก็ใส่บ่อยากใส่ก็ใส่แกงเลียดก่อนอีกต่างหาก
ไปเลย แม่นบ่ ตายคือตาย
อืม
ครับ
อืม
เอาไปบัด
อืม
เอา
เอาครับ
เอาข่อยผู้หนึ่งเอาใส่ปากแม่นบ่
อื ม ปล่อยถือใจอาจารย์ขนาดเลย
ตาแสบเนาะ อาจารย์นี่อาจารย์
ตับหมูดิบบ่มีพิษมีภัยหรอกครับมันแซ่บ
อ้าว บ่จักความเสือแต่ละคนบ่จัก
มันแซ่บบ่ บ่จัก
เขาบ่จักหัวคน
เป็นยังไงครับอาจารย์กรอบบ่นุ่มๆกรอบๆ
เออวางสิจังยังอยู่บ่อันนี้โกเมเด้บัด
อืม
มาโลดนี่คือ
อืม
ของแท้
ของแท้พี่น้องผม
ของจริงพร้อม ของแท้ผม
อืม
ตายบ่ตายทาง
อืมอืม
เกิดในชีวิตบ่ในชีวิตคือตายคือกัน
อ่ะ จุจุจุหลายๆจุหลายๆอืม
บ่ว่าปันพุ่นเอาซ้ำเหนียว
อืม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 
เฮ็ดโกโก้ดูดูเอ้าเฮ็ดหยังก็สั่ง
เบิดจุดิบทั้งสองเดือนมันคือมักแท้บุนี่
มาโกโมเนาะ
อืมเอ
โกมาเลี้ยงเรื่องของโก
้ยใส่แจ่ว
ใส่แก้วบ้านเฮาเนาะครับผม
เอาพี่น้องอืม เอามุมอืม
แซ่บกว่าหมู่ครับเนาะ
ว่า
จังไดครับ
อัน
จับเนาะ
ตับ
อืม
อัน
ตับงัวตับหมู
ตับหมูตัวมั่วเนี่ย
คือกัน
ยังอัน
เพิ่นกินดิบเบิดล่ะมันกินดิบเบิด
เออมันว่า
เนี่ย
เรื่องของเขาแล้วก็เรื่อง
เนี่ยพี่น้องอันนี้บีบอันนี้บีบบักอ่า บีบบักเฟี้ยงใส่หลายโพดมันเลยสุก
ทุกเนาะ
เอียงละบัด
นี่แต่ว่าซอยกระทั่งในก็สีแดงอยู่ดีอาจารย์เอาจัดไป
จัดไป
ครับพี่น้องครับผม
มาเนี่ยมาจุจ้ะครับ
อ้าวนี่แม่เฮ็ดปวกหุ่นจ้ะได้ตนแล้ว แล้วคอยเชื่อบ่เป็นคอยชมขอบ่เป็นกัน
บ่เป็นปอบเป็นโพง
แม่ท้องวันเนาะท้องวัน
เดี๋ยวสิมีคลิปพี่โพงไหมคุณแม่ท้องวันเบิ่งอยู่เด้อเดี๋ยวไปแอบถ่ายพี่โพง
เนี่ยตนผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าสร้างน่ะคำจิบเขาเฮ็ดบ่เปลี่ยน
เรียกเอาเลยอาจารย์บาทนี่เรียกเอาเลยอยากได้ตอนใดอาจารย์เรียกเอาเลย
ครับผมครับผม
หน้าหวดจังหน่อยพี่น้อง บีบหน้าหวดให้อาจารย์จังหน่อยเว้ย
พ่อน้องอยู่ประจักษ์เหรอว่าว่าอะไร หักก็ได้หัก ความนี่เกิด
สุดยอด
มันน่าฝันเนาะ
สุดยอดสมสม
อยู่นำกันเนาะน้องยังก็อยู่นำกัน
ครับนั่งกินโกโก้บ้ามีกะสิท้ายไปเรื่อยๆพี่น้องผมนั่งพูดนั่งคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะครับผม
อืม
ที่บ้านทางๆบ่ว่าขี้ผู้นี่เข้าของแต่บ่แมน
อืม
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวขึ้นว่า
อืม
คือข่อยเพิ่งพาเจ้า
ว้ยทีมงานอาจารย์บุญแน่นอนอยู่แล้วทีมงานเขาก็ตั้งกันขึ้นมาพี่น้องผม ก็ตั้งกันขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้แหละ
คนตั้งบ้าน
อืม
แต่ว่ายามมายุ่นกันนี่ส้มสามัคคีดีครับผม
อืม
แต่ยังสิเห็นว่าผู้นี้ผู้นี้คือพอผู้นั้น
บ่บ่ซอยบ่คิดขึ้นเส้นเนาะบ่อาจารย์นี่จังได
นี่ก็
บ่บ่บ่กลับมันบ่มันหยาบบ่
กลับไหนยำไม่ได้ห้ามันมีกู
บ่
เฮ็ดเฮ็ดตามธรรมดาไม่เป็นไรครับ
ตับ ใจ
ตัวนี้จับ
บีบมะนาวใส่เห็นบ่ขาวเอาฝาเลยสุกแล้ว บวกแก้วบาดนี่เอ้ยเบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
นี่คือการจะคู่ความจริงเนาะ
อืม
มีปัญญากินบ่จับ
ผู้อื่นผู้อื่นบ่ได้กินดีคือหมู่เจ้าเด้
แม่น
กล้าเว้าเลย ผู้อื่นบ่ได้กินแซ่บกินดีคือหมู่เจ้า
กินพร้อม
อืม
นี่คือโกเม็ดนี่พอบุญเนาะบ่อยากบ่ว่าเห็นเลือดบ่รังเกียจเห็นหมู ให้กินเด้อ ให้กินกินแซ่บเด้อ แต่ว่าตัวนี้ต้องลวกอันนี้หัวใจ
น้อยจุจุจุกับจุแหน่ เออตัวจุกับจุแหน่ซอยจุซอยรวมมันก็ได้เบิดล่ะ อืม โอ้ยชมรมคนกินดิบไปยานนี่หยังอยู่นี่
ญาติให้หยังน่ะ
พยานอยู่ในท้อง
บ่จับ
อืม
ภูมิต้านทานที่จะว่าในใจเจ้าของ
ซอยพี่น้องซอยซอยมาจูน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ หัวใจหมูดิบหัวใจหมูดิบตับหมูดิบพี่น้องผม
เริ่มต้นไหม
จวดจวดแก้มบักเฟี้ยงเนาะพี่น้องเนาะแก้มบักเฟี้ยงแก้มแก้วพี่น้อง
ครับผม
เบิดเท่านั้น
ครับผม
เฮ้ยหาโก้กว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวว่า
ตอนนี้อาจารย์บุญปล่อยเข้าปากเด้นี่
อาจารย์บุญเนาะ
อดบ่ได้แล้วอดบ่ได้แล้ว อาจารย์บุญ
อันอันอันนี้อันนี้ไม่พาพาได้เอาหน้าหวดได้
อีแม่พันเอาไปผลเราอยากกินเนาะ
อืม บู๊ยตับตัวนี้มางาม
ซื้อไม้ปานผล ยัง ยันบ่ได้ที่แดก
อืมตับตัวนี้มางาม
ซื้อไม้กันส่วนบุญมี
ครับเจ้า
แม่ผันสั่งย่านลูก
เอาจารย์ลุยเฮาไปไปสนเฮากินหลายเฮาก็อิ่มหลายดอก อืม
เออ
เขาอยากกินแม่นตัวครับผม
อืม
ครับผม
อื
อืมเอาบุญเนาะ
ม
เอาบุญพ้น ที่จริงบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นอยู่พุ่นละเอาเรื่องพุ่น
นั่น ว่าบุญเราฉลาดดีแล้วกินเอากินเอาอิ่มเจ้าเว้าเจ้าบ่กินมันก็บ่อิ่มเด้
อ้าวบ่ว่าให้เฮ็ดคือการ
เออ
ว่าแล้วมันมีอันกินกล้วยประหยัดยันก็จะมาฝากกันเลย
อืม
กล้วยกินก็กรอบกล้วยกรอบก็กินนะนะ
อ่าพี่อ้วนบ่มาเพราะงี้สอสนองบ่มาเสียดายพี่น้องเอ้ย เสียดายเสียดาย
ครับผมเนี่ยครับผม
อืมเอากูตับจักตอนตับจักตอน
ว่า เอาตัวใด
ตับ
ตับบ่หือ
พี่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 ตับ
เอาตัวใดก่อนบ่
ตอนโคโลเคเล
เมื่อสาดบ่สาดพระเจ้า
ตัวใดสะอาดสะอาดล้างแล้ว
อืมตามนั้น
เอาจังใดว่ามาครับผม
เนาะ
เอากินเสือ
อืมว่ากินได้กินกินได้หยาดนั่น
action action เอา action
นะ
อย่าบ่เศร้ามองชาติเนาะ
อืมนะ จุจังไดจุ
ที่เดียวก็จุ่มนี่
เออแจวแจวแจวแล้วได้เจ้าแล้วได้เจ้าเจ้าอยากจุอันใดก็จุ อืม อืม
เอาบ่มักเดือด
อืม
เอาจริงๆน้ำหมูว่าน
อืม number one เบ้อคือสิหนุ่มเนาะพี่น้อง
อืม
ยำเท่ากัน
อืม
โอ้ใส่หมูคือแซ่บแม่นวะ
ใส่หมูตับมันเนี่ยมันใจบ้าน
ตับหมู ตับเด้ใส่มันก็หยาบตัว
ว่า ตับตับผมบอกผิดขอขอโทษครับผม
อืม ตับ
อืมอืม
ตับ
อยากกินอีกบัดครับ
ตับแซ่บๆโอ้ตัวนี้บ่เพิ่นเห็นสีมันสดดีเด้นี่
ตับหมู ครับผม
อืมเสียเสือแล้วเนาะอืม
อืม อืม
เอาลองมือก็ได้
อืม
ว่าเขาบอกผิดขอโทษ
อืม
เอฟซีสู้กันบ้ามีคือกันนะ
อืม
อันนี้คือตับหมูครับผม
อืม
บ่แอนตี้
อืม
เขากินเนี่ยคนอีสานเนาะ
อืม
เมื่อก่อนเขาบอกเสือเหมือนว่าเขาบ่แม่น
ลุยครับผม
เอาลอง
หนึ่ง
ตับหมูเนาะ
สอง สาม ไปคำโตโต
อืม
รสชาติเป็นไง เบ้
โอ้ย
ยหยกปัวอาจารย์เบิดเลยอยู่ในซีมบ่บุนะ
ไม่กินผัก
อืม
หวาน
หวานจ่วยแม่นบ่ นี่ตัวนี้ล่องไปล่องไปอุ้ยอาจารย์ใส่บ่ขาด
หวานต้นก็มักซื่อๆเจ้าขอละเจ้าเจ้าจะจิบ
บ่มักบ่ อาจารย์บอกให้อาจารย์บอก
บ่เอาแต่ตับ
อืม
กินบ่หมูดิบ
นะ พี่น้อง
จักอยู่กิน
เรื่อยๆเนาะครับเนาะกับวงเฮา
ครับผม
อืม
ครับผม
อืม
อ่าบ้านทางสร้างเนาะครับผม
ก็มานั่นลูกอ่าคักแต่ไฟพี่น้องเอ้อ
เฟื่อนบ่มีเนาะ
มันน่านลุกครับแต่มันสิบ่มันสิได้อบทานซะบ่พี่น้องผม
เดี๋ยวเจ็ดครับผม ครับผม
การใช้วิถีชีวิตของคนทางอ่าภาคอีสาน
โอ้บ้านพุ่นนะครับ
บางหมู่บ้านบางอำเภอบางจังหวัดทั่วประเทศ
บางเจียครับผม
อาจจะมีแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อย่าว่ากันเพิ่นมักดิบเพิ่นก็ต้องกินดิบพี่น้องบ่ว่าสิเป็นตัวตับมันตับหมูบ่ว่าสิเป็นตัวเป็นหัวใจมันอ่าก็บ่เป็นหยังนี่เห็นบ่อาจารย์มากินให้เบิ่งเลยนี่
โอ้ยกินให้เบิ่งกันเนาะโอ้ยมา
นี่ครับ มันก็แซ่บแซ่บไผแซ่บมันอย่าว่ากันเด้อครับเด้ออย่าว่ากัน
บ่ย่านนี่ครับ ว่าไปรอด
อ่า
แซ่บไผแซ่บมันพี่น้องผมเพราะฉะนั้นแล้ว
พูด โอ้โห
การดำรงชีวิตอยู่ของแต่ละคนบ่คือกันเนาะอาจารย์เนาะโกมิดเนาะ
วิถีชีวิต
เออเพราะฉะนั้นแล้วเฮาว่าให้กันบ่ได้ครับผมขอบคุณทุกเลยทุกสักการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมเจ้าอย่าทีมงานอีสานมาเลย
แม่นครับผมวิถีชีวิตเฮานะ โอ้คือได้กี่เนาะ
บ้ามีคาดว่าคันเราว่าผิดคลิปนี้น่าจะติดเหลืองพี่น้องผมแต่ว่าก็บ่เป็นหยังให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเออทีมงานเฮา ขอมาเฮาจัดให้โดยเฉพาะโกมิดมักแท้ๆพี่น้องผมนี่นี่นี่ซอยใหม่ๆนี่ อืม ยาวๆยาวๆจักบาทนะก่อนที่ปิดคลิปตอนนี้เลยยาวๆเลยบ่ต้องบ่ต้องหั่น
อย่าอย่าอย่ายังออกว่ายังเขาว่า
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม
ครับ ทุกคนครับทุกที่สายฟังครับผม
จุแซ่บๆน้ำกันพี่น้องผม อืม
ที่ชีวิตบ้านเฮาบ้านนอกเจ้าบ่
ครับชีวิตบนน้องบรรดาเฮามันก็ซ้ำนี่ล่ะ
บ่เสือดอกไผก็เก่งเนาะ
สิไปหลายก้อนนี้จังไดเฮามีความสุขกับ
เอ้าที่ชีวิตบ้านเฮาเนาะ
อ่าการกินแบบนี้ เฮาก็กินแบบนี้ผู้ใดมีความสุขกับการกินแบบใดก็กินแบบนั้นพี่น้องผมอยู่ไปซ้ำตายพี่น้องผมแต่ละชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ
เขา ครับผมผมเป็นหยังครับผมขอบคุณทุกสายฟัง
ครับ